สี่ ขั้นตอนเริ่มต้นธุรกิจให้ประสบความสำเร็จ วันนี้หลายคนอยากเริ่มต้นธุรกิจ มักจะคิดถึงว่าจะขายสินค้าอะไร จะผลิตสินค้าอะไร จึงทำให้หลายคนทำธุรกิจแล้วไม่ประสบความสำเร็จ ถ้าวันนี้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่ต้องการอยากจะเริ่มต้นธุรกิจ คุณต้องรู้เรื่องการตลาด คุณต้องทำการตลาดก่อน ถ้าวันนี้คุณไม่ทำการตลาดก่อน เมื่อคุณผลิตสินค้าออกมา มันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่ขายไม่ได้ เพราะคุณไม่รู้ความต้องการของตลาด มันจึงทำให้หลายคนที่ผลิตสินค้าที่ตัวเองชอบออกมาขาย แล้วขายไม่ได้สุดท้ายก็เลิกทำ วันนี้ถ้าคุณเป็นหนึ่งคนที่อยากจะเริ่มต้นธุรกิจแล้วประสบความสำเร็จให้คุณทำสี่ขั้นตอนนี้ หนึ่ง คุณต้องมีช่องเป็นของตัวเอง ยุคนี้เป็นยุคออนไลน์ คุณต้องมีช่องทางในการสื่อสารกับลูกค้า ให้ลูกค้ามาเจอคุณ ให้ลูกค้าเห็นคุณ ให้ลูกค้ารู้ว่าคุณเป็นเจ้าของแบรนด์อะไร เป็นเจ้าของสินค้าอะไร คุณจึงต้องมีช่องทางในการสื่อสารกับลูกค้าเป็นของตัวเอง วันนี้คุณต้องสร้างช่องสร้างเพจเป็นของคุณเอง เพื่อใช้ในการสื่อสารกับลูกค้า ทำให้คุณกับลูกค้าหรือว่าที่ลูกค้าของคุณ มาเจอคุณ สอง คุณต้องทำวิดีโอลงช่องของคุณ เพราะการทำวิดีโอมันเป็นการสร้างแบรนด์ วิดีโอคือแบรนด์ ถ้าวันนี้คุณทำวิดีโอสื่อสารกับลูกค้าของคุณเยอะๆ ให้เขามาเจอคุณบ่อยๆ มันจะทำให้คนจดจำคุณได้ จำแบรนด์คุณได้ คุณจึงต้องออกมาทำวิดีโอทำคลิปลงช่องของคุณทุกวันทุกวัน สาม คุณต้องสร้างฐานแฟน ถ้าวันนี้คุณไม่มีฐานแฟนของคุณ ไม่มีกลุ่มลูกค้าของคุณ คุณจะเป็นหนึ่งคนเลยที่ผลิตอะไรออกมาก็ขายไม่ได้ ดังนั้นคุณต้องออกมาให้ความรู้ ออกมาสอน ออกมาช่วยแก้ปัญหา หรือออกมาทำให้เขารู้ว่าคุณเชี่ยวชาญเรื่องอะไร หรือแก้ปัญหาอะไรให้กับเขา คุณจะได้ฐานแฟน ได้กลุ่มลูกค้าของคุณ คุณจะสร้างตลาดของคุณเอง วันนี้คุณต้องมีตลาดของคุณเองอยู่บนออนไลน์ คุณถึงจะประสบความสำเร็จในการเริ่มต้นทำธุรกิจ คุณจึงต้องออกมาให้ความรู้ ออกมาสอน ออกมาช่วยเหลือผู้คนให้มากที่สุด เพื่อสร้างฐานแฟนกลุ่มลูกค้าของคุณ ตลาดของคุณ คนที่ชอบในสิ่งที่คุณทำ คนที่รักอะไรเหมือนๆกับคุณ ชอบอะไรเหมือนๆกับคุณ มันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนที่เริ่มต้นทำออนไลน์ แล้วประสบความสำเร็จ แล้วขายอะไรก็ขายได้ สี่ คุณต้องมีตัวตน คุณต้องสร้างตัวตน วันนี้คนจะซื้อของจากคนที่เขารัก คนที่เขารู้จัก คนที่เขาชอบ คนที่เขาไว้ใจเชื่อใจ คุณจึงต้องเป็นหนึ่งคนที่มีตัวตน ทำให้เขาเชื่อใจไว้ใจคุณ จำคุณได้ จำหน้าคุณได้ จำชื่อคุณได้ เมื่อเขาจำหน้าคุณได้ จำชื่อคุณได้ เขาจะนึกถึงคุณเป็นคนแรก เวลาเขามีปัญหาแล้วเขาอยากแก้ปัญหานั้น แล้วคุณเป็นหนึ่งคนเลยที่มีสินค้าบริการหรือเคยให้ความรู้แนะนำเขาในวิธีแก้ปัญหาที่เขามีอยู่ เขาจะนึกถึงคุณเป็นคนแรกแล้วไปใช้บริการคุณ จะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่ขายสินค้าได้ และทำให้คุณเป็นหนึ่งคนที่เริ่มต้นทำธุรกิจประสบความสำเร็จได้ ถ้าวันนี้คุณเป็นหนึ่งคนเลยอยากจะเริ่มต้นธุรกิจให้ประสบความสำเร็จ คุณต้องทำสี่ขั้นตอนนี้ หนึ่ง คุณต้องมีช่องเป็นของตัวเอง สอง คุณต้องทำวิดีโอลงช่องทุกวัน สาม คุณต้องสร้างฐานแฟนฐานลูกค้าขึ้นมาก่อน สี่ คุณต้องมีตัวตน คุณต้องสร้างตัวตนให้คนจำคุณได้ ถ้าคุณเอา สี่ ขั้นตอนนี้ไปลงมือทำคุณจะเป็นหนึ่งคนเลยที่เริ่มต้นทำธุรกิจแล้วประสบความสำเร็จได้